สวัสดีครับผมพบกับช่างแหวงครับผม มาดูกล่อง receiver ดาวเทียม โลโก้ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เครื่องกำลัง อัปโหลดอยู่นะครับ ขึ้นหน้าจอทีวีบอกว่าไม่มีสัญญาณนะครับผม ก็มาลองเปลี่ยนกล่องก่อนนะครับ ว่ามันจะได้ไหม ครับผมตัวนี้จะเป็น พี เอส ไอ นะครับผม เอส สอง ดิจิตอลนะครับผม ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับผมแกะกล่องใส่เลยนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ก็สาย อาร์ ซี เอ นะครับ เหลืองเป็นภาพนะครับผม ขาวและแดงนี่เป็น audio หรือเสียงนะครับผมก็เสียบปลั๊ก ทดสอบเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ
สวัสดีครับผมทศพลหิมพานต์ครับ สุกายะ น้ำมันนวดเพื่อสุขภาพ
ถ้าใส่กล่อง พี เอส ไอ เข้าก็โอเคนะครับผม
ฉันพูดแค่นี้ใน
มีภาพนะครับ
งั้นคุณตอบคำถามผมมาก่อน
โอเคนะครับ
ข้อเดียวเท่านั้น
คุณไม่มีสิทธิ์มาบังคับฉัน
ผมขอร้องให้คุณเลือก
ฉันต้องเลือกอะไรคะ
ครับผม โอเคนะครับ
ระหว่างผมกับนายปรารภ
สวัสดีครับ
คุณเลือกใคร